เจนิส เจณิสตา รับแพนิคมาก หลังป่วยร่างกายขาดแร่ธาตุขั้นเกือบวิกฤต ทำเอานักแสดงสาว เจนิส เจณิสตา พรหมผดุงชีพ ถึงกับเอ่ยปากว่ากลัวตาย และแพนิคมาก หลังป่วยร่างกายขาดแร่ธาตุขั้นเกือบวิกฤต จนต้องแอดมิดโรงพยาบาลในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปีเมื่อ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเธอได้ถอดสายน้ำเกลือออกมาลุยงาน พร้อมอัปเดตว่า เกิดมาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ก็ฉลองวันเกิดที่นั่นไปเลยคุณหมอก็บอกว่าอาการคือแร่ธาตุในร่างกายมันต่ำเกือบขั้นวิกฤตค่ะ เพราะด้วยความที่ตัวเราทำงานออกกองพักผ่อนน้อยแล้ว เจนเป็นคนกินน้ำเยอะมากกินเยอะมากๆ จนแร่ธาตุมันเจือจาง จริงๆก็รู้สึกผิดมาก เพราะกองก็ต้องยกไปเลย ตอนแรกไปหาหมออาการก็คือแขนขาชาหนาวสั่น ทั้งๆที่อุณหภูมิห้องคือปกติ และมีอาการปวดหัวต้องกินยาพาราคิดว่ามันจะดีขึ้น ก็เลยขอเจาะเลือดถึงได้รู้ว่าแร่ธาตุในร่างกายต่ำมากเกือบขั้นวิกฤต เป็นตัวโพแทสเซียมกับโซเดียมคาอาการน่ากลัวมาก ปกติ จะดื่มน้ำประมาณ สี่ ลิตรต่อวันคุณหมอก็บอกว่าให้จิบแทน ตอนนี้ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใช้เวลาอีกสักพักแร่ธาตุในร่างกายต่ำค่อนข้างวิกฤตสาเหตุ เพราะพักผ่อนน้อยติดเชื้อไวรัสไม่ทราบชนิด และดื่มน้ำเยอะเกินไปประมาณ สี่ ลิตรต่อวัน วินาทีนั้นกลัวตายมากๆ เพราะเราไม่เคยเป็นมาก่อน และเกิดมาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยคิดว่าพยายามฝืนแล้ว เพราะรุ่งขึ้น ต้องออกกองก็คิดว่าถ้าหลับไปแล้วไหลตายหลับแพนิคมาก ตอนนั้นทั้งกลัวตายและคิดมากด้วยว่ากองจะต้องเดือดร้อน และตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนแล้ว หลังจากนี้ก็ตั้งนาฬิกาปลุกเป็นโน้ตเลย ตั้งเตือนตัวเองว่าต้องกินวิตามินและกินข้าวกล้องงออะไรที่เราขาดคือดูแลตัวเองมากขึ้น และบางทีเรานอนไม่หลับเพราะเวลามันไม่ค่อยตรงก็ต้องมีเมลาโทนิน ช่วยเพื่อให้เราได้หลับอย่างเพียงพอ